เอาละครับผมมาขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม GameRSam Channel นะครับผม นี่ไม่ได้มาโปรโมท channel วันวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดครั้งที่หนึ่งกันนะครับผมก็ ไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดมานานนะครับผมก็อยากเข้ามาเล่นมั่งเพราะไม่มีอะไรทำนะครับผมโอเคเรามาเล่นกันเลย อย่างแรกเราต้องตัดไม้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 ทำลายป่า ไม้ทำลายป่าตัดไม้ทำลายป่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ตัดแล้วผมโอเค เราเป็นนักตัดไม้ครับผมตัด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 สองต้นก็น่าจะพอนะ ว่างั้น ชึบได้สี่สิบอันแล้ว แล้วก็เอามาคับเป็นสี่สิบอันนะครับผม โอเค ได้สี่สิบอันแล้ว โอ้ยได้โอ้ยเจอแกะว่ะเจอแกะเจอแกะเจอแกะ ครับปุ่มมาหาพี่โอ้โห ไม่ได้แกะพอดีมันหายไปแล้ว what the fuck man เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดาบดาบดาบ ดาบดาบดาบสเมนยาเดี๋ยวมันอยู่ไหน เจ้าแกะน้อยโอ้ อือมีสามตัวพอดีเลยมีสามตัวพอดีเลย เอ้ยเออเออเออทำสามตัวสามตัวอย่าหายลูกอย่าหายพี่บอกแล้วไปกล่องครับโอเคเจอกล่องครับแล้ว โอเคแล้วครับเตียงไว้ก่อนเลยครับผมอันดับแรก ชึบ แล้วก็ขุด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 แล้วก็ไปขุดหินกันนะครับผม อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือไม้แล้วก็หิน นะครับผมก็จะอยู่ กินอยู่ใช้ได้แล้วนะผมโอเค มาตัดได้แล้ว โอเคขุดหินโอ้ย เฮ้ยอย่า แมนมาขุดหินกันเลย ขุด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  ฟึบฟึบ ฟึบ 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 ฟึบอ๋อฟึบ ฟึบ ฟึบ ตัดขุด ขุด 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 ขุดเลยขุดเลยขุดเลย อืม ก็เพิ่งกินข้าวมา ก็อาจจะเลอะๆหน่อยนะโอเคก็ขออภัยอภัยด้วยนะ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้พอดีเลย และเราก็ทำเป็น ดาบหิน งั้นเราอ่ะเดี๋ยวไม่ใช่ แล้วก็ pickaxe แล้วก็ขวาน โอเคแล้วก็ตัด แล้วก็เราไปตัดไม้กัน โอ้เจอแกะแยะ อืม ก็ก็ฆ่ามันไปดีรอลายรอลายรอลาย รอพ่อใครตัดริบบิ้นครับผม จึ๊บ เรามาขุดไม้กันเลยดีกว่าตัดไม้ไม่ได้ขุดไม้ปะโถเอ้ย ตัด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  อืม เราต้องเอาท็อตไปด้วยนะ มาเมื่อกี้ผมเห็น โคโคโคอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวผมไป ขุดแป๊บ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน ชึบชึบ ชึบ ชึบโอเค ไปขุดแป๊บไปขุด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 เออเฮ้ย โอ้โห ปุ๊บนี่ปุ๊บนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ แล้วก็ไป ทานจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครเสียงพี่นี่เองล่ะน้องทานจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร พี่จะได้ขุดไป ให้ใช้ไว้กับตัวเอง ยังไม่หมดอีกแล้ว หมดยังเนี่ยโอเคหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่อยู่ที่พักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยจัว มาค่ะเชือดหน่อยเดี๋ยวตรงนี้ผมเอาเป็นที่อยู่ก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านใน part หน้า โอเค แล้วก็ทำไม้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กล่องกล่องกล่องจุ๊บจุ๊บ แล้วก็มาวางเลย วางวางวางเดี๋ยวใครเอามาเนี่ย เออช่างมัน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ก็อันนี้ก็วางได้ แล้วก็วางปึ๊บ นี่แล้วก็ครับเตาเผา แล้วก็วางนี่ แล้วก็เอาถ่านเข้าไป แล้วก็เอานี่เข้ามา โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บของที่ไม่จำเป็นนะ อืมเก็บเอาไว้แหละ ตรงนี้ โอเค เราจะเก็บอันนี้เอาไว้เก็บ เก็บนะเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บคว้าเก็บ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  โอเคเดี๋ยวเราไปขุดโคกันดีกว่าครับผม โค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  ฉันต้องการโคมาก เวลาลงเมืองจะได้มีทานเอาไว้คาบโคเอาไว้คาบทอดเอาไว้ไปลงเมืองนาอาลานะเฮ้ย โอเคเดี๋ยว มีโคอีกไหมโอ้ตรงนั้นมีอีกบึมเลย เดี๋ยวเราเราไปขุดแป๊บ เอ้าไปงี้ไงเนี่ยอ๋อไปได้ โอ้ฟ้า คนฝากเลยไง แต่ จึ๊บ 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 โอ้โหนี่อย่างเยอะครับผมขุดไปเลยรออะไร ไปเลยขุดไปเลยขุดไปเลย ขุดไปขุดไป ขุดไป ขุดไปขุดไป ขุดไป ไปแล้วไปแล้วกลับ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  กลับกลับกลับ กลับจับกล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 ับจับ กลับกลับอืมกลับกลับกลับเออก็นี่ได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่เท่านี้แล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ